กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปให้จบคลิปนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ พอท่านจะรู้ว่า เหรียญปีพศนี้จะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ และที่สำคัญครับ ราคาของเหรียญจะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับและแต่ที่สำคัญที่สุดกว่านั้นคือ เหรียญผ่านการใช้ในระบบหมุนเวียนแล้วจะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นี่แหละครับสำคัญที่สุดครับเพราะว่านักสะสมมือสมัครเล่นแล้วจะไม่ค่อยมีหรอกครับระดับ ยู เอ็น ซี ที่จะไป รับซื้อขายกับนักสะสมมืออาชีพนะครับแต่สำหรับผมแล้ว ไม่มีแน่นอนครับเพราะผมก็เป็นนักสะสมสมัครเล่นเหมือนกับ พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านบางคนนะครับแต่บางคนเป็นนักสะสมมืออาชีพเลยนะครับผมเข้าใจครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับเนี่ยเป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีนะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับสำหรับเหรียญนี้ครับยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านไม่ค่อยมีเวลานะครับ ต้องเอาแบบนี้มารีวิวก่อนครับมาบอกพี่ๆเพื่อนน้องๆก่อนครับต้องเอาแบบดำปีแบบนี้มาก่อนครับคือแบบสกปรกอย่างนี้มาก่อนครับก่อนที่จะทำการล้างแล้วมันจะสวยงามขนาดไหนแล้วพี่ๆเพื่อนๆน้องๆค่อยดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ มาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน เราบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับนี่สวยงามอาการครับคมชัดแจ๋วมากนะครับนี่ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยเห็นชัดเจนมากนะครับ มีรอยบุบรอยบี้ขูดเจียน ขีดขูดขวดเจียนอะไรเยอะแยะไปหมดเหมือนกันนะครับท่านแต่ไม่เยอะมากอะไรเท่าไหร่ครับแบบนี้ก็มีราคานะครับเนี่ย เรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองสำหรับเหรียญนี้ครับนี่ครับ ขอบเฟืองสลับเรียบ จะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับนี่ดูดีนะครับขอบเฟืองสลับเรียบครับ โอเคมากนะครับสวยงามจริงนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ แล้วมาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ด้านหลังตัวหนังสือชัดเจนครับประเทศไทยครับอักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับท่านสองห้าห้าสองนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามครับ ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับจะล้นวิล้นแหล่อยู่แล้วครับเนี่ยตรงนี้ครับ รอยขอบสุด และล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเนี้ย ความหนาของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรครับน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมครับท่าน จำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสาม เหรียญครับท่าน ห้าจุดเก้าล้าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสามเหรียญครับท่านไม่ใช่เจ็ดร้อยเจ็ดพันครับเจ็ดร้อยสามสิบสามเหรียญครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี ตกอยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทครับท่านในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับตกอยู่ที่เหรียญละหกสิบบาทครับท่าน ส่วนผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านไม่เยอะนะครับ สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านก็ผลิตเยอะอยู่เหมือนกัน ตั้งห้าสิบหก เก้าล้านกว่าๆนะครับ แต่สำหรับเหรียญนี้เท่าที่ผมดูอยู่นี้ยี่สิบบาทได้ครับเพราะว่ายังไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรมากมายเลย แต่ก็มีเหมือนกันนิดหน่อยพอให้เห็นเป็นกระใสแค่นั้นเองนะครับ